ครับผม
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะเรามาจับ
นะครับ ชื่อคุณ
อ๋อครับผม
ฉลากกันนะคะของลีอานะคะ
จิดาภาสิริพงศ์นะครับ ชื่อคุณจิดาภาสิริพงศ์นะครับ ได้รับ ได้รับกาต้มน้ำร้อนเครื่องนี้นะฮะ
กาต้มน้ำร้อนนะฮะคุณจิดาภานะครับผม
กาต้มน้ำร้อนเครื่องนี้นะครับ
ครับผม
เป็นของคุณจิดาภานะครับผม
ส่วนเซรั่มจากเกาหลีก็เป็นของพี่ชิดนะครับ
เซรั่ม เป็นของพิชิตนะฮะ จะไปแลกเปลี่ยนนะฮะกันยังไงก็อ๋อกล่องเดียวครับ <laughs> กล่องเดียวครับพี่ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวนะ นะชื่อคุณจิดาภาสิริพงศ์นะครับ
สมอนสมอนเอาขากล้องมาให้แม่หน่อยสมอนหนุน
ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ลีอาแล้วก็สนับสนุนช่องชิดปากแปรนะครับ ได้รับกาต้มน้ำร้อนไปนะฮะ ครับผม ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไป มีอะไรอีกของรางวัลที่ เอาเครื่องปั่นก่อน เอาเครื่องปั่นก่อน อยากได้เครื่องปั่น เออ นะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ลีอาลุ้นเครื่องปั่นอาหารนะครับ พริกกระเทียม ปั่นได้ทุกอย่างนะครับ ปั่น เดี๋ยว อ่า นะครับ ขออนุญาตพิชิตมาไหนๆก็มาแล้วมาจกให้หน่อยฮะ
มามาจกมาจก
อันเดียวนะ <laughs> เหรอโอ้โห เก่งมากนะครับ เก่งว่าเป็นของชิด ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ ว่าใช่ของชิดไหม
อันนี้เครื่องปั่นนะครับ รางวัลเป็นเครื่องปั่นเนาะ
นะครับ
โคราชเจ้าบอก
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ โอ้โห นะ จริงจริงจริงครับผม <laughs> จริงครับผม <laughs> นะครับ
ชื่อคุณอะไร ชื่อคุณอะไร
ชื่อนะครับ ชื่อคุณวัชราพรนะครับ
คุณวัชราพรนะฮะ
คุณวัชราพรนะครับ เบอร์โทรลงท้ายด้วย
ครับ
สองสองสี่สี่
ครับ
นะฮะ ได้รับเครื่องปั่นไปนะครับ อันนี้
อันนี้
ของป้านะครับผม อันนี้ของป้านะ
โอ้
อ่าฝากฝากโน้ตครับโน้ต
ป้าแสดงงามวันนี้นะเนาะป้าเนาะ ป้าป้าเซรั่มเยอะจังเลยนะคะ
นะ มา มาช่วยกันลุ้น เอาใจช่วย เอฟ ซี ของตัวเองนะครับ เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนนะครับ ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ลีอาแล้วนะครับ นะ มอบเครดิตนะครับ ให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกช่องนะฮะ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเรามาเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี นะครับ ลุงพลป้าแตนกันนะครับ รางวัลต่อไป เอาหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์มา เอาหม้อมา นี่นี่นี่ เอาหม้อมา นะครับ นะ ต้มมาม่าได้นะครับ นะ รอบนี้นะครับ ลุ้นหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์นะครับ ตอนนี้ออกไปกี่รางวัลแล้ว สอง สี่ <laughs> อันนั้น อันนั้น อันนั้นไม่ใช่ป่ะ <laughs> <laughs> อ่านะครับ หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ป้าจกครับ จกออกมาแล้วนะครับ ช่องไหนดี ช่องไหนดี
ใช่ไหมซอยเอาเพื่อคนเขาไปเอาหากองกันมันไม่ไหวแล้ว
ช่องไหนดี เอ่อเป็น เอฟ ซี จากนอร์เวย์นะครับนะ นะ นะครับ แต่ยังไม่ได้ระบุชื่อช่องมานะฮะยังไม่ได้ระบุชื่อช่องมานะครับ
เว้นเว้นเว้น
นะ คุณพนมนะครับ คุณพนมนะฮะได้นะครับหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ไปนะครับผม
ยินดีด้วยนะคะกับ
นะฮะ
เอฟ ซี นะคะพี่พนม
อ่าอ่าต่อไปมาป้าขอแรงหยิบกระเป๋าอีกสักใบครับ หยิบให้
กระเป๋าใบนี้ใบละสามพัน
อ่าเอฟซีลุงพลป้าแตนคนไหนก็ได้ ใบนี้สวยนะป้าบอกว่าอยากให้ได้ใบนี้เพราะว่าใบนี้สวยนะครับนะใบนี้สวยนะอ่า
ให้กับ เอฟ ซี ค่ะ
ผมจำได้ว่าพี่ชิดได้รางวัลเดียวอยู่เลยนะ อ่านะครับ มา เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนมาลุ้นกันนะครับ สนับสนุนช่อง แอน Channel นะฮะเป็น เอฟ ซี ที่สนับสนุนช่อง แอน Channel นะครับ
ช่องแอน Channel ครับผม
ซื้อผลิตภัณฑ์ลีอาแล้วมอบค่าคอมมิชชั่นให้ แอน Channel เพราะฉะนั้น
ได้อะไร
แอน Channel นะครับนะรับนะครับรับเซรั่มไปก่อนนะครับโอ้ยดูท่ามาดูท่ามาดูท่ามานะฮะรับนะครับไฮยาเซรั่มจากเกาหลีนะครับหนึ่งขวดนะครับ
รับรับ เอาเอาใจเย็นครับใจเย็น
เอฟ ซี ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
นะ ครับผมชื่อ
ชื่อชื่อ
แอนแฟมิลี่ชื่อช่องนะคะ
ครับผมนะครับเอฟ
ชื่อคุณ
ซี ชื่อคุณวรัญญานะครับคุณวรัญญา
คุณวรัญญานะครับผม ช่องแอน Channel เปลี่ยนชื่อเป็นช่องแอน
นะฮะ
Family
ครับผมนะได้รับกระเป๋าใบนี้สวยๆ
นะฮะ ครับ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้
ครับ
นะจะจัดส่งให้นะครับขอบคุณเอฟ
ครับผม
ซี นะครับนะที่สนับสนุน แอน Channel ด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับผม
ครับ
กาต้มน้ำร้อนมาครับ มาครับผมเหมาเลยเหมาเลยนะครับ ขออนุญาตไหนๆก็มาแล้วนะครับ คุณป้า
ขอบคุณพี่วรัญญามากเลยค่ะ
มา ท่านต่อไปกาต้มน้ำร้อนนะจ๊ะกาต้มน้ำร้อน
นี่ค่ะแอดแอนได้เซรั่มนะคะ
ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ
นะครับนั่น
กระเป๋าก็เป็นของ เอฟ ซี ค่ะ
ชิดปากแปร
พี่วรัญญานะคะ
นะ
นะคะกระเป๋าสวยมาก
มาแล้ว
ชิดปากแปรเหรอ
มาแล้วนะครับ
ยึดปากแปรจริงด้วย
ชิดปากแปรมาแล้วนะครับ
<laughs>
นะครับ นะชื่อคุณกันนิกานะครับ ชื่อคุณกันนิกานะครับ รับกาต้มน้ำร้อนเครื่องนี้นะครับ กาต้มน้ำร้อนนะฮะอ่าไป
อ่ะลุ้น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 
มีอะไรอีก เดี๋ยวจับให้ป้าบัดเนี่ย
เดี๋ยวจับให้ป้า
เอาจับกันเองนี่แหละเอาสนะ
เอาเอานี่เอานี่ นี่นะของพี่ชิด
อันนี้เอาเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ
ลำโพงบลูทูธนะครับ
รางวัลนี้ลำโพงบลูทูธนะลำโพงบลูทูธต้องบอกว่ารางวัลพิเศษ แหวนทองคำหนัก ศูนย์จุดหก กรัม สองวงนะครับ แหวนนะ แหวนทองคำ
ค่ะ พี่วรัญญานะคะ
นะครับ หนัก ศูนย์จุดหกกรัมสองวง
พีเอ็มเอฟชื่อพี่วรัญญาใช่ไหมคะ
ให้กับเอฟ ซี ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ลีอาตั้งแต่วันที่
พี่วรัญญาใช่ไหมคะ
สิบเจ็ด สิบแปด และวันนี้วันที่สิบเก้า
พี่วรัญญาได้กระเป๋านะคะ
ครับ
ถามว่าตอนนี้ปิดหรือยัง จะปิดไหม
ยัง ยัง เราเหลือกระเป๋าที่ออฟฟิศอีกสี่ใบ
ไม่หมายความว่าจะปิดรับออเดอร์ไหม
ฮะยังยังมีออเดอร์อีกเหรอตอนนี้
ถ้ามีออเดอร์ลุ้นแหวนทองคำหนัก ศูนย์จุดหกกรัม
ใช่ค่ะ
สองวง
ใช่พี่วรัญญาได้กระเป๋านะคะ
ครับผมได้ได้
ราคาสามพันกว่าบาท
รับได้
รับได้อี
นะครับเอฟซี
เดี๋ยว
กรับได้อีก
ช่องไหนนะครับที่
รีอาเขาจะส่งไปให้พี่นะคะ
นะครับ เอฟซีช่องไหนที่อยากลุ้นรางวัลนะ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
ครับ นะนะรางวัลลำโพงบลูทูธนะครับ ของพี่ไทยบ้านนอกเปิดเพลงพอดีเลย
อ๋อ มากับเพลง
<laughs> มากับเพลง
ครับผม
นะฮะ
พี่พี่เดียชื่อววรัญญามะลิเพงใช่ไหมวรัญญามะลิเพงใช่ไหม
วรัญญาวรัญญา
มะลินามสกุล
ไม่ไม่ไม่ที่อยู่ในนี้เมื่อกี้ที่ได้กันนิกาเมื่อกี้ได้กันนิกาเนี่ย
วรัญญาวรัญญา
ซ้อมท่านละจ้ะเดี๋ยวทุ่มแล้วเหลืออยู่
ชื่อวรัญญาใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแจ้งแจ้งในกลุ่มตัวแทนเราอีกทีหนึ่ง
วรัญญามะลิเพ็งครับผม
โอเคนี่พี่เขาอยู่ในช่อง
ครับผมนะถูกต้องเนาะอ่าโอเค
พี่เขาอยู่ในช่อง
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ยินดีด้วยครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วย
เนี่ยค่ะ
ได้ได้อะไรนะเมื่อกี้
หืม
ได้กระเป๋าค่ะ
คุณวรัญญา
ได้กระเป๋า
ได้กระเป๋า
อ่ากระเป๋านะ
ได้
ครับผม
ครับ
กระเป๋าค่ะราคาสามพันกว่าบาทสวยมากเลยค่ะ
นะ นะ
พี่วรัญญา
อ๋อไทยบ้านนอกนะครับพี่ไทยบ้านนอกนะครับ เอฟ ซี ชื่อคุณเสาวภานะคุณเสาวภานะครับ
ครับ
นี่นะคะช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
รับลำโพงบลูทูธเครื่องนี้ไป
ครับผม
นะฮะรับลำโพงบลูทูธเครื่องนี้
ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่า
อ่า
นะครับอ่า
นี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โน้ตลำโพงบลูทูธ
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ผม
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
กระเป๋านี่เหลือใช่ไหม